Yo. Okay, everybody just put your hands up. Like this is for my rap to the rap to the rap. All like this is my rapper. Yeah, yeah, yeah. เริ่มต้นกอไก่ถึงฮอนฮูกขอไข่ถึงคอควายขายข้าวเกรียบปลาทอดและที่แม่งอร่อยจะตาย ผมอาจจะเพียงแค่แรปแล้วผมก็ never die ผมขายข้าวเกรียบปลาตรงนี้แม่งอร่อยจะตายไม่เชื่อคุณต้องลองชิมข้าวเกรียบที่ผมมาขายมันพาคุณโบยบิน สิ่งที่ผมทำที่อาจไม่มหัศจรรย์แต่สิ่งที่ผมมาขายนั้นมันอร่อยและติด top number one ไม่ต้องห่วงครับเพราะข้าวเกรียบปลาทำเองเวลาผมร้องเพลงและก็สร้างสรรค์ในบทเพลงจะทำอะไรสักอย่างผมเองก็ไม่คิดจะกลัวเกรงเวลาผมร้องเพลงแรปก็เหมือนในห้องที่อยู่ในสตูดิโอและทำเพลง และผมไม่คิดจะซีเรียสผมเองก็ขายความสุขไม่ได้มาด่าขายความเครียดต้องขอโทษที ถ้าแรปนั้นหลุดปากผมอาจจะแรปสดแต่ไม่ได้กวนบาทา Yeah, it's not to the black, it's like this is my rap. I come to the cell, it's the fish ragger. Yeah เอาเพียงแค่แรปแม่งอยู่ต่อไป ถ้าผมนั้นมีสติสตังค์ก็คงจะร้องให้ครบนะสามสิบสองข้าวเกรียบปลาที่ผมมาขายขายแบบมีสมอง เวลาผมแรปโชว์เองก็โชว์แบบมีสนอง และไม่จำเป็นต้องคิดมาก ผมขายข้าวเกรียบปลาแม่งรสชาติอร่อยมาก Yeah.
ยอดโอเค ยอดครับเนี่ยครับ ครับผม
เอาเอา
อุดหนุนน้องเขาหน่อยอุดหนุนน้องเขาหน่อย ห่อเท่าไหร่นะครับ
ห่อละสามสิบบาทครับพี่
สามสิบ
เก็บได้นานสิบห้าวันนะครับและยังเป็นข้าวเกรียบปลาทำเอง
งั้นเอาไป เอาไปสามห่อแล้วกันพี่รันงั้นก็
สี่ห่อร้อยอ่ะ เอาสามห่อครับ
อืม
แค่สี่ห่อโปรโมชั่นสี่ห่อเพราะสุกร์เสาร์นะครับ
<laughs> โอเค โอเคครับ ครับครับผมครับผม โอเคครับเนี่ยครับการทำมาหากินครับพวกเราก็ต้องมีจุดขายโอเคขอบคุณมากนะครับ อันนี้ก็บะหมี่พ่อมึงตายนะครับ ชื่อนะ